ตอนที่ 3090 ไปขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ใบหน้าของหลีปิงหยูเปลี่ยนเป็นสีแดง เธอดูเหมือนกับถูกไฟฟ้าช็อตขณะที่เธอกระโดดออกจากตัวของหานเซินเธอจับผ้าเช็ดตัวและรีบวิ่งออกไปจากห้องของหานเซินพลังของ Big Sky Demon นั้นน่ากลัวเกินไป แม้แต่หานเซินเองก็ไม่สามารถต่อต้านมันได้ หลีปิงหยูรู้สึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เธอไม่สามารถหยุดตัวเองเอาไว้ได้ หลีปิงหยูรู้ว่ามันต้องเป็นพลังของยีนเลสบางอย่าง แต่เธอไม่รู้ว่ามันเป็นพลังของ Big Sky Demon เธอคิดว่านี่อาจจะเป็นการแก้แค้นของกงซูจือ ไอ้กงซูจือไอ้เวรนั่น ถ้าเจ้าต้องการจะแก้แค้น ก็ไปแก้แค้นเขาด้วยตัวเองสิ เขากล้าดียังไงมาใช้พลังแบบนั้นกับข้า หลีปิงหยูกลับไปที่ห้องอย่างรู้สึกแย่ หลังจากที่ต้องทนดูตัวเองทำแบบนั้นกับหานเซินเธอก็อยากจะขุดรูลงไปซ่อนตัวจากความอับอายหลังจากที่หลีปิงหยูออกไปแล้ว หานเซินก็ตรวจเช็คห้องของเขา เขาไม่เห็น Big Sky Demon อยู่ที่ไหน ผู้หญิงคนนั้นไม่สามารถไปไปมามาได้ตามใจชอบ แม้แต่หานเซินเองก็ไม่สามารถตรวจจับถึงการมีอยู่ของเธอได้ เราจำเป็นต้องหาทางกำจัดนาง เราจะปล่อยให้มีใครบางคนตามหลอกหลอนเราแบบนี้ไม่ได้ มันเริ่มจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญ หานเซินขมวดคิ้ว หานเซินเอาไข่ยีนของเพียวไรซาลามันเดอร์ออกมาวางบนมือ เขาลองใช้พลังของโลหิตชีพจรเทพสปิริตมังกรโลหิต เพื่อดูว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นยีน Red Exclusive เทพมังกรโลหิตได้ไหม แต่หานเซินก็ต้องผิดหวังกับผลลัพธ์ที่ออกมา บางทีมันอาจจะเป็นเพราะธาตุที่ขัดแย้งกัน แต่โลหิตชีพจรเทพสปิริตมังกรโลหิตนั้นไม่สามารถเชื่อมต่อกับเพียวไรซาลามันเดอร์ได้ เมื่อไม่มีทางอื่น หานเซินก็จำเป็นต้องหยดเลือดของเขาลงบนไข่ยีนของเพียวไรซาลามันเดอร์ ไม่นานหลังจากนั้นเพียวไรซาลามันเดอร์ก็ฟักตัวออกมา เพียวไรซาลามันเดอร์ที่ฟักออกมานั้นมีขนาดไม่ใหญ่มากนัก เท้าทั้งสี่ของมันดูผอมบาง และมันมีร่างกายที่กึ่งโปร่งใส มันดูเหมือนกับงานแกะสลักหยก มันดูน่ารักมากๆ คุณได้รับยีน Red ระดับราชันเพียวไรซาลามันเดอร์ เสียงประกาศดังขึ้นมา หานเซินลองรวมร่างกับเพียวไรซาลามันเดอร์ แต่มันยังคงเป็นแค่ร่างวัยเยาว์ด้วยเหตุนั้นพลังของมันจึงค่อนข้างอ่อนแอ หานเซินรู้สึกได้ถึงพลังบริสุทธิ์ที่เข้าไปในร่างกายของเขา บนหัวของเขามีเขาหยกสีขาวงอกออกมา ถ้ามียีเลสไหนเข้ามาในระยะหนึ่ง เขาหยกสีขาวก็จะส่งสัญญาณเตือน และสีของเขาก็เปลี่ยนไปตามธาตุของยีนเลสนั้นๆ ถึงแม้เขาหยกจะไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไร แต่มันก็ดูน่าขบขันอยู่ดี ด้วยเหตุนั้นหานเซินจึงรู้สึกไม่ชอบใจเท่าไหร่ และรีบแยกร่างออกจากเพียวไรซาลามันเดอร์ ถึงแม้หานเซินจะไม่ได้รวมร่างกับมัน แต่เพียวไรซาลามันเดอร์ก็ยังคงสามารถตรวจจับยีเลสที่เข้ามาใกล้ได้อยู่ดี หานเซินลองเรียก Blood Ghost Spirit ออกมา และพบว่าเขาของเพียวไรซาลามันเดอร์นั้นเปลี่ยนเป็นสีแดง เนื่องจากเพียวไรซาลามันเดอร์ยังเป็นแค่ร่างวัยเยาว์ระยะการตรวจจับยีเลสของมันจึงไม่ไกลมากนัก อย่างดีที่สุดมันก็สามารถสัมผัสได้แค่ยีเลสที่อยู่ในระดับ 30 ฟุตเท่านั้น แต่สำหรับหานเซินนั่นถือเป็นอะไรที่เพียงพอแล้ว ที่นี่คือเมืองหลวงของอาณาจักรซิน พวกเขาไม่ได้อยู่ในป่า หานเซินแค่ต้องการมันเพื่อหลีกเลี่ยงการลอบสังหารที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ว่าแต่เพียวไรซาลามันเดอร์จะตรวจจับบิ๊กสกายเดมอนได้ไหมนะ หานเซินมองไปที่เพียวไรซาลามันเดอร์ แต่เขาก็ไม่ได้สังเกตเห็นปฏิกิริยาใดๆจากมัน บางทีบิ๊กสกายเดมอนอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆ หรือไม่อย่างนั้นเพียวไรซาลามันเดอร์ก็ไม่สามารถตรวจจับถึงการมีอยู่ของบิ๊กสกายเดมอนได้ ด้วยการที่มีเพียวไรซาลามันเดอร์อยู่ มันก็จะปลอดภัยมากขึ้น แต่ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องช่วยให้มิสเตอร์หยางได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริต หานเซินตัดสินใจพามิสเตอร์หยางไปที่วิหารพระเจ้าของแฟเธอร์แฟรี่ ภายในคฤหาสน์ตระกูลกงซู คนรับใช้แก่คนหนึ่งเดินมาหยุดตรงหน้าของกงซูจือ นายท่าน ข่าวของพวกเขามาถึงแล้ว พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่เห็นแม้แต่เส้นผมของหานเซินภายในโรงแรมของเขา ชายแก่พูดอย่างเป็นกังวล เป็นไปได้ยังไง พวกเขาจะหาผิวหนังหรือเส้นผมของหานเซินไม่ได้ นี่พวกเขาทำงานกันยังไง กงซือจือพูด คนรับใช้แก่พูด ไม่ใช่ว่าพวกเขาทำผิดพลาด ข้าเองก็ได้ลองปลอมตัวเป็นคนทำความสะอาดเพื่อเข้าไปในห้องของหานเซินแต่ข้าไม่เห็นเส้นผมแม้แต่เส้นเดียวของเขาเลย มันไม่มีแม้แต่รังแคหล่นลงมาบนพื้น ข้าคิดว่าเขาเตรียมตัวมาดี ถ้าเป็นแบบนั้น เขาก็ต้องเป็นคนชั้นสูงที่ปลอมตัวมา กงซูจือขมวดคิ้วและถามตัวเองว่า แล้วทางด้านย่าเอ๋อล่ะ ย่าเอ๋อเป็นเพื่อนรักของเฟิงเฟยเฟย คนรับใช้แก่พูด ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ นางใช้ข้ออ้างเรื่องการฉลองวันเกิดของเฟิงเฟยเฟยเพื่อจะอยู่อาศัยในบ้านของนาง มันควรจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะหาเส้นผมของเฟิงเฟยเฟย มันควรจะมาถึงในเร็วๆนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ให้เฟิงเฟยเฟยไปหาลูกชายของข้าเป็นคนแรก กงซือจือพูดอย่างเลือดเย็น นายท่าน พวกเราหาผิวหนังหรือเส้นผมของหานเซินไม่ได้ ซื่อหมิงเดมอนเลสก็จะทำอะไรไม่ได้ คนรับใช้แก่พูดอย่างเป็นกังวล แบบนั้นพวกเราจะจัดการกับหานเซินได้ยังไง กงซือจือหัวเราะอย่างชั่วร้าย <laughs> ข้าเดินทางท่องจักรวาลเป็นเวลากว่า100 ปี ข้าขุดชีพจรเทพเจ้าที่สั่นสะเทือนท้องฟ้ามานับไม่ถ้วน ข้ามียีเลสที่ทรงพลังมากกว่าหนึ่งตัว ข้าไม่ได้มีแค่ซือเหมิงเดมอนเลส มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะฆ่าใครสักคน กำจัดเฟิงเฟยเฟยนั่นซะ หลังจากนั้นก็จัดการกับเขา วันต่อมาหานเซินพามิสเตอร์หยางไปที่ดาวกู้หยาง หลังจากที่เดินทางมาได้สักพัก มิสเตอร์หยางก็ชี้ไปที่ภูเขาลูกหนึ่งและพูดขึ้นมาว่า นายท่านดูเหมือนว่าที่ภูเขาลูกนั้นจะมีชีพจรพระเจ้าอยู่ ที่นี่สมควรเป็นเมืองหลวงจริงๆ มันมีชีพจรพระเจ้ามากกว่าที่เมือง Ancient God มาก หานเซินส่ายหัวและพูดด้วยรอยยิ้ม ครั้งนี้ข้าไม่ได้มาเพื่อหาชีพจรพระเจ้า มิสเตอร์หยางดูแปลกใจ นายท่านไม่ได้มาที่นี่เพื่อหาชีพจรพระเจ้า ถ้าอย่างนั้นทำไมนายท่านถึงพาข้ามาที่นี่ นายท่านมีเรื่องจำเป็นต้องพูดกับข้าอย่างนั้นเหรอ หานเซินพูด มันไม่มีอะไรมาก ข้าไปพบกับวิหารพระเจ้าที่ไม่มีเมืองใดเมืองหนึ่งเป็นเจ้าของ มันจะมีเพียงแค่เทพสปิริต ด้วยเหตุนั้นข้าจึงพาเจ้าไปที่นั่น เพื่อดูว่าข้าจะขอเทพสปิริตให้มอบโลหิตชีพจรสปิริตกับเจ้าได้ไหม มิสเตอร์หยางยิ้มแห้งๆ ขอบคุณในความหวังดีของนายท่าน ในช่วงเวลาศตวรรษที่ผ่านมา ข้าได้ตระเวนไปตามวิหารพระเจ้าต่างๆมากมาย แต่ข้าก็ไม่ได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริตมา ดูเหมือนว่ายีเลสของร่างกายข้าจะแย่เกินไป ตอนนี้ข้าได้ตัดใจเรื่องนั้นไปแล้ว มันไม่มีความจำเป็นที่นายท่านต้องลำบากเพื่อข้าอีก ไหนๆพวกเราก็มาถึงที่นี่แล้ว ลองดูสักหน่อยจะเป็นอะไรไป หานเซินยิ้ม หานเซินพูดแบบนั้นมิสเตอร์หยางก็ไม่พูดอะไรอีก แต่เขาก็ยังคงไม่มีความหวังกับการเดินทางในครั้งนี้ ในตอนที่เขายังหนุ่ม เขาเคยมีความหวัง เขาได้ไปเยือนวิหารพระเจ้ามากมาย แต่ในท้ายที่สุดเขาก็รู้สึกสิ้นหวัง มันไม่มีเทพสปิริตไหนที่จะมอบโลหิตชีพจรเทพสปิริตให้กับเขา ด้วยเส้นทางลับที่เฟเธอร์แฟรี่บอก หานเซินสามารถเดินทางไปที่ภูเขาโฮลี่ไลท์ได้อย่างปลอดภัย ในระหว่างทางพวกเขาก็พบกับยีนเลสหลายชนิด หานเซินจึงใช้ Blood Ghost Spirit เพื่อทำให้พวกมันหวาดกลัวจนหนีไป ในเวลาไม่นานพวกเขาทั้งสองก็มาถึงภูเขาซึ่งปกคลุมไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ ทั้งภูเขานั้นกำลังเรืองแสงเหมือนกับว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่พระอาทิตย์ขึ้น มันดูสว่างไสวมากๆ ตอนที่ 3091 ให้โลหิตชีพจรเทพสปิริต แฟเธอร์แฟรี่บอกว่ามันมียีเลสที่น่ากลัวอาศัยอยู่ที่ภูเขาโฮลี่ไรท์นั่นทำให้หานเซินรู้สึกเป็นกังวล เขาไม่ต้องการจะประสบกับปัญหามากมายไปมากกว่านี้ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงค่อยๆพามิสเตอร์หยางเดินขึ้นไปภูเขาไปอย่างระมัดระวัง ตั้งแต่ที่หานเซินได้พบกับบิ๊กสกายเดมอน เขาก็ได้รู้ว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งประหลาดที่น่ากลัวมากมาย เขาไม่สามารถรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ เขาจึงจำเป็นต้องระมัดระวังและไม่ดึงความสนใจให้เกิดการต่อสู้มากจนเกินไป นายท่านที่นี่คือภูเขาโฮลี่ไรที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำโฮลี่ไรในตำนานอย่างนั้นเหรอ มิสเตอร์หยางรู้สึกตกใจ เขามองไปที่ภูเขาอันลึกลับด้วยความที่สั่นรัว มันก็เป็นแค่ชื่อเท่านั้น หานเซินไม่สนใจ เขาปีนขึ้นไปบนภูเขาต่อไป หัวใจของมิสเตอร์หยางเต้นรัว นายท่าน ข้าได้ยินมาว่าภูเขาโฮลี่ไรนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของยีนเลสล่างสุดยอดที่น่ากลัว มันเต็มไปด้วยสิ่งลึกลับมากมาย ถึงแม้คนที่มาที่นี่จะเป็นยอดฝีมือระดับท็อป พวกเขาก็จะต้องตายอย่างแน่นอน ไม่เป็นอะไร ข้ารู้ทางลับที่จะพาพวกเราไปถึงวิหารพระเจ้าอย่างปลอดภัย หานเซินพูดขณะที่เดินหน้าต่อไป หมอกอันลึกลับนั้นปกคลุมภูเขาทำให้คนที่ปีนเขาขึ้นมามองไม่เห็นอะไรที่อยู่ไกลเกินกว่า 15 ฟุต ระหว่างที่เดินทางขึ้นภูเขาไปนั้น พวกเขาก็จะได้ยินเสียงคำรามของอสูรและเสียงก้องของฟ้าร้องอยู่เรื่อยๆ มิสเตอร์หยางนั้นหวาดกลัวและไม่กล้าจะออกห่างจากหานเซินเกินกว่าหนึ่งก้าวถึงบรรยากาศจะน่ากลัวมากๆ แต่มันก็เป็นอย่างที่แฟเธอร์แฟรี่ได้พูดเอาไว้ พวกเขาไม่ได้พบกับอันตรายใดๆ ในระหว่างที่พวกเขากำลังปีนเขาขึ้นมา มิสเตอร์หยางมีร่างกายที่อ่อนแอ ด้วยเหตุนั้นหลังจากที่ปีนเขาไปได้ไม่นาน เขาก็หอบจับ ตัวเขาชุ่มไปด้วยเหงื่อราวกับว่าเขาฝ่าสายฝนมา เขาไม่สามารถปีนเขาต่อไปได้อีก หานเซินจึงจำเป็นต้องแบกเขาขึ้นไป ไม่รู้ว่าภูเขาลูกนี้นั้นสูงเท่าไหร่กันแน่ แต่ด้วยความเร็วของหานเซินเขาต้องใช้เวลากว่าครึ่งวัน เพื่อจะมาถึงยอดเขาของภูเขา บรรยากาศของยอดภูเขานั้นแตกต่างจากดินแดนด้านล่าง มันให้ความรู้สึกที่อบอุ่นและอ่อนโยนราวกับว่าพวกเขาอยู่ในทะเลก้อนเมฆ อากาศนั้นปลอดโปร่งมากๆ มันไม่มีทั้งสายลม สายฟ้า และฝุ่นควัน มันเป็นสถานที่สงบสุข บนยอดภูเขานั้นมีวิหารโบราณตั้งอยู่ มันถูกสร้างขึ้นมาด้วยอิฐสีเขียว มันดูทั้งลึกลับและเก่าแก่ นายท่าน มันมีวิหารพระเจ้าอยู่ที่นี่จริงๆ เมื่อได้เห็นวิหารพระเจ้า มิสเตอร์หยางก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น หานเซินเงยหน้าขึ้นไปมองป้ายที่อยู่บนประตูของวิหาร มันมีตัวอักษรสีเขียวเขียนเอาไว้ว่า วิหารพระเจ้าแฟเธอร์แฟรี่ เข้าไปข้างในกันเถอะ หลังจากที่เจ้าได้รับโลหิตชีพจรสปิริตแล้ว พวกเราจะเดินทางกลับ หลังจากที่พูดจบหานเซินก็เดินเข้าไปข้างในวิหารพระเจ้า มิสเตอร์หยางรีบตามหานเซินเข้าไป นายท่าน ตอนนี้ข้าจะไปขอแล้วนะ แต่ข้ากลัวว่ามันจะไร้ประโยชน์ และทำให้ความหวังที่ดีของนายท่านเสียเปล่า หลังจากพูดจบมิสเตอร์หยางก็เดินไปตรงหน้าแท่นบูชาที่มีรูปปั้นของเทพสปิริตตั้งอยู่ ก่อนที่จะคุกเข่าลงไปและเริ่มสวดภาวนา หลังจากนั้นเขาก็หยดเลือดของตัวเองลงไปบนเตาหิน เขารู้ผลลัพธ์ที่จะออกมา เขาไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริต เขาแค่ต้องการจะรีบๆทำพิธีให้จบๆไป เพื่อที่จะได้เดินทางกลับ เขาไม่อยากจะให้หานเซินต้องเสียเวลา เลือดหยดลงไปบนเตาหิน แต่มันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น ถึงมิสเตอร์หยางจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนั้น แต่เขาก็ยังรู้สึกผิดหวังอยู่ดี หานเซินยืนมองอยู่ตรงทางเข้าวิหารพระเจ้า มิสเตอร์หยางลุกกลับขึ้นมาและพูดกับเขาด้วยรอยยิ้มแห้งๆ นายท่าน ดูเหมือนว่าข้าจะทำให้ความหวังดีของนายท่านต้องเสียเปล่า หานเซินขมวดคิ้ว เขาอยู่ที่นี่ด้วยอีกคน แต่ถึงอย่างนั้นแฟเธอร์แฟรี่ก็ไม่เห็นแก่หน้าเขา นั่นทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยพอใจ ไม่เป็นอะไร เจ้ารออยู่ตรงนี้ หานเซินแค่ต้องการจะให้มิสเตอร์หยางได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริตเป็นของตัวเอง มันจะดีกว่าถ้าเขาไม่ต้องลงมือทำอะไร แต่ตอนนี้เขาจำเป็นต้องเดินเข้าไปหาแท่นบูชา หานเซินใช้มือตบใส่แท่นบูชา และทำให้แท่นบูชาเกิดเป็นรอยฝ่ามือขึ้น ทั้งวิหารสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง มิสเตอร์หยางรู้สึกตกใจ เขารีบพูดอย่างตื่นตระหนก นายท่านได้โปรดอย่าทำแบบนั้น นายท่านจะทำแบบนั้นไม่ได้ ผู้คนในจักรวาลนี้ถูกสั่งสอนว่าเทพสปิริตเป็นผู้สร้างจักรวาลและให้กำเนิดทุกสิ่งมีชีวิต ด้วยเหตุนั้นพวกเขาจึงอยู่เหนือทุกสิ่งมีชีวิต วิหารพระเจ้าเป็นสัญลักษณ์ของเทพสปิริตแต่ละคน ฉะนั้นไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ห้ามทำลายมัน ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะถูกเทพสปิริตลงโทษ ความเชื่อนี้ถูกฝังลึกในจิตใจของทุกๆคน ด้วยเหตุนั้นมันจึงไม่มีเรื่องแปลกอะไรที่มิสเตอร์หยางรู้สึกแบบนั้น ยังไงซะ นั่นก็คือสิ่งที่เขาถูกสั่งสอนมา เมื่อเห็นหานเซินใช้มือตบใส่แท่นบูชา มิสเตอร์หยางก็คิดว่านั่นเป็นการดูหมิ่นต่อเทพสปิริต แม้แต่ราชาของอาณาจักรซินก็ไม่กล้าจะทำอะไรแบบนั้น หานเซินเมินเฉยต่อมิสเตอร์หยางที่ตื่นตระหนก และพูดอย่างเย็นชาว่า แฟเธอร์แฟรี่อยู่ที่ไหน หลังจากที่ได้ยินสิ่งที่หานเซินพูด มิสเตอร์หยางก็ดูตกใจยิ่งกว่าเดิม หานเซินใช้มือตบลงแท่นบูชา และพูดชื่อของเทพสปิริตออกมาเสียงดัง นั่นไม่ต่างอะไรจากการลนหาที่ตาย วินาทีต่อมาใบหน้าของมิสเตอร์หยางก็ซีดเผือก เขาเห็นรูปปั้นของเทพสปิริตเริ่มเรืองแสงศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัว หลังจากนั้นก็มีชายแก่ที่ดูเหมือนกับแฟรี่ลอยออกมาจากแท่นบูชา โอ้ โอ้ไม่นะ ไม่ เทพสปิริตปรากฏตัวออกมา นี่มันแย่แล้ว นายท่าน พวกเราจะต้องรีบหนีไปจากที่นี่ มิสเตอร์หยางวิ่งเข้ามาหาหานเซินเพื่อจะดึงเขาออกไป แต่เนื่องจากมิสเตอร์หยางนั้นไม่มีพลังเสริมจากกรีนเลสเขาจึงเชื่องช้าเกินไป ในตอนที่เขาจับแขนของหานเซินได้ เทพสปิริตที่ดูเหมือนกับแฟรี่แก่ก็ลอยออกมาอยู่ตรงหน้าของพวกเขาเรียบร้อยแล้ว ใบหน้าของมิสเตอร์หยางดูซีดเซียวและพูดในใจว่า เออ มันจบสิ้นแล้ว พวกเราจะต้องตายอยู่ที่นี่ แต่เทพสปิริตนั้นก้มหัวลงตรงหน้าของเขาอย่างน่าประหลาดใจ ก่อนที่จะพูดอย่างมีมารยาทกับหานเซินว่า เทพสปิริตน้อย ไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่นี่ด้วย ได้โปรดให้อภัยด้วยที่ข้าไม่ออกมาต้อนรับท่าน ร่างกายทั้งร่างกายของมิสเตอร์หยางแข็งทื่อไป ดวงตาของเขาเบิกกว้างขณะที่จ้องไปที่แฟเธอร์แฟรี่และหานเซินด้วยความตกใจ เขาไม่สามารถคิดอะไรได้ มันเหมือนกับว่าสมองของเขาหยุดทำงาน หานเซินชี้ไปที่มิสเตอร์หยางและพูด คนคนนี้คือคนใช้ของข้า ข้าพาเขามาที่นี่เพื่อรับโลหิตชีพจรเทพสปิริต เจ้าจะมอบมันให้กับเขาได้ไหม เฟเธอร์แฟรี่มองไปที่มิสเตอร์หยาง หลังจากนั้นเขาก็กลับมามองที่หานเซินและถามอย่างระมัดระวังว่า โลหิตชีพจรแบบไหนที่นายท่านคิดว่าเหมาะสมกับเขา แฟเธอร์แฟรี่รู้สึกหดหู่ถึงเขาจะมอบโลหิตชีพจรเทพสปิริตให้กับคนคนนั้นได้ แต่มันจะทำให้เขาสูญเสียพลัง ถ้าเขามอบโลหิตชีพจรให้กับคนที่อ่อนแอ มันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะไม่ได้รับผลประโยชน์อะไร มิสเตอร์หยางที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขาเป็นบุคคลที่มียีนเลสแย่ ภายใต้สถานการณ์ปกติ มันไม่มีทางที่เขามอบโลหิตชีพจรให้กับคนแบบนั้นได้ แต่ด้วยการที่หานเซินเป็นคนขอ แฟเธอร์แฟรี่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ ถึงแม้มิสเตอร์หยางจะดูอ่อนแอยังไง เขาก็ต้องจำใจมอบโลหิตชีพจรเทพสปิริตของเขาให้กับมิสเตอร์หยางอยู่ดี เจ้าเป็นคนตัดสินใจ หานเซินดูเหมือนกับว่าเขากำลังยิ้มให้กับแฟเธอร์แฟรี่ แต่เขาไม่ได้กำลังยิ้ม แฟเธอร์แฟรี่กัดฟันและคิด ครั้งนี้ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องสูญเสีย ถ้าอย่างนั้นแทนที่จะต่อต้านและทำให้ดอลล่าไม่พอใจ ไม่สู้เราช่วยเหลือเขาจะไม่ดีกว่าเหรอ เมื่อคิดได้แบบนั้นแฟเธอร์แฟรี่ก็จุดเตาหินของเขา แสงศักดิ์สิทธิ์ของเตาหินเป็นเหมือนกับภูเขาไฟที่ปะทุ มีขนนกสีขาวเหมือนกับหิมะมากมายลอยออกมา พวกมันปกคลุมทั้งวิหารพระเจ้า มันดูเหมือนกับว่ามีขนห่านนับล้านร่วงลงมาจากท้องฟ้า ทันใดนั้นขนนกนับไม่ถ้วนก็เริ่มบินเข้ามาในทิศทางของมิสเตอร์หยาง และพวกมันก็ละลายเข้าไปในร่างกายของเขา มันทำให้มิสเตอร์หยางรู้สึกราวกับว่าเขาอยู่บนสรวงสวรรค์ มันเหมือนกับว่าเขากำลังฝันไป โลหิตชีพจรเทพสปิริตที่สมบูรณ์ มิสเตอร์หยางสงสัยว่าทั้งหมดนี้เป็นความฝันหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วเขาไม่เคยแม้แต่จะฝันว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ตอนนี้เขาได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริต แถมมันยังเป็นโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่สมบูรณ์ มันมีผู้คนไม่มากนักที่จะได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่สมบูรณ์แบบนี้
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะผมกับ Super God ยีนเทพเจ้านะทุกคน ตอนนี้ผมก็พูดได้บ้างแล้วนะ ก็ยังเจ็บปากอยู่นิดหน่อยนะครับ ทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะลงทุกวันเลยนะครับผมสำหรับนิยายในช่องนี้นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทยอยทำต่อนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้แหละ ทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ สวัสดีครับทุกคน